สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับแพรอีกแล้ว และวันนี้นี่เลยแพรมีเจ้า กระบะสุดหล่อคันนี้มานำเสนอเลยเป็น Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 นะครับ ตัวนี้เนี่ยได้เป็นตัว 3.0 Z Prestige นะ เป็น 4 ประตูเกียร์ Auto ปี 2018 และบอกเลยว่าไมล์วิ่งอยู่แค่ 70,000 กว่าโลเท่านั้น เป็นตัว Highlander ยกสูงด้วย เดี๋ยวไปเริ่มดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ สำหรับด้านหน้านี่เลยได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้พร้อมไฟ daylight รายละเอียดครบเลย สปอตไลท์คู่หน้าตัดขอบคิ้วด้วยโครเมียมด้วย และกระจังหน้านะได้เป็นโครเมียมแท้เลย ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยได้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆยังไม่ได้ปรับสภาพทำความสะอาดเลย และดูในส่วนของล้อแม็กนะ ตัวนี้เนี่ยได้เป็นล้อแม็ก เดิมโรงงานมาพร้อมกับยางมิชลิน 4 เส้นกันไปเลย ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ สวยๆ แบบนี้สภาพดอกยางดีๆ เหลือๆ เลยได้ยางปี 2023 นะ สภาพดูดอกยางนะ เหลือๆ มาก และในส่วนนี้นะได้เป็นบันไดข้างพร้อมขึ้นลงสะดวกเลย รายละเอียดโลโก้สัญลักษณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะ กระจกมองข้างเนี่ยเป็นพับปรับไฟฟ้าเป็นโครเมียมด้วย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย ในส่วนของมือเปิดเนี่ยได้เป็นโครเมียมแท้เดิมจากโรงงานเลยอ่ะเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันนะครับ มาเรามาต่อกันที่ในส่วนของภายในตัวรถเนี่ยได้เป็นโทนดำแบบนี้นะ แล้วก็เบาะเนี่ยได้เป็นสีน้ำตาลอิฐน้ำตาลไม่ไหม้แบบนี้เลย หล่อๆสภาพดีและตัวนี้ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้านฝั่งคนขับนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูฝั่งคนขับกัน มาดูในส่วนของโครงสร้างหัวน็อตกันไปก่อนสำหรับตัวนี้เนี่ยได้หัวน็อต โครงสร้างดีๆ การันตีเลยว่าได้รถสวยเดิมไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำมาดูจากรอยกระดูกงูนี่ดูรอยซีลกระดูกงูสวยๆแบบนี้เลยรถได้ความเดิมรายละเอียดน่าใช้สุดๆการันตีว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือตีลังกามานะครับสำหรับภายในเนี่ยดูในส่วนของคอนโซลนะดูหรูหรามาก เก๊ะเป็น 2 ชั้นแบบนี้นะครับ มีที่ชาร์จpower outlet ด้านในให้ด้วยอีก 1 จุดเลยตรงนี้นะ ครบๆแบบนี้นะ ลิ้นชักมีคู่มือทุกอย่างครบเลย แล้วก็ที่ใส่วางแก้วน้ำแอร์ดูแอร์ความเย็นของแอร์นะ เป็นไอน้ำแบบนี้เลยนะ และตัวนี้ได้รายละเอียดครบเลย เดี๋ยวเราค่อยไปลง detail กันในฝั่งคนขับนะ ดูในส่วนของแผงประตูก็ได้เนี่ย ตรงนี้เป็นตัด piano black แบบนี้นะครับ พร้อมกับมือเปิดด้านในก็เป็นโครเมียมแบบนี้เลย แผงควบคุมไฟฟ้าตัดด้วยเป็น piano black และตัว บุด้วยหนังสภาพดีมากอ่ะมาต่อกันที่ในส่วนของด้านฝั่งผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับ มาต่อกันที่ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังเลย และสำหรับตัวนี้นี่เป็นไง กว้างขวางนะ ดูสะอาดสะอ้าน ขึ้นลงได้สะดวกมากมีบันไดข้าง และดูฝ้าเพดาน ดูวิสัยทัศน์จากด้านหลัง ฝ้าเพดานเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะ ตัวเบาะเนี่ยสภาพดีไม่ยุบไม่ช้ำเลย รายละเอียดน่าใช้สุดๆกันไปเลย และแถมยังมีเป็นตรงนี้ที่พักแขนให้ด้วย คนด้านหลังเนี่ยนั่งสบายเลยนะ มี ที่ชาร์จ พอร์ตชาร์จ USB ให้ 1 จุดนะครับ แล้วตรงนี้เป็นที่วางแก้วนะ เป็นที่วางแก้วสำหรับเบาะด้านหลัง พร้อมเลยลำโพงเนี่ยนะ มีให้หลายจุดมากดูฝั่งลำโพงที่ตรงเพดานมาให้ด้วยนะ 2 จุดตรงนี้ และในส่วนของด้านแผงประตูก็คือมี ที่เก็บน้ำมีที่ลำโพงให้พร้อมเลย ดูรอยแต้ม QC โรงงาน ดูรอยกระดูกงูนะ ซ้ายขวาด้านหลังพร้อมครบหมด สวยๆแบบนี้กล้าเปิดให้ดูเลย นี่คือต้องบอกว่าสภาพรถเนี่ย ยังไม่ได้ปรับสภาพทำความสะอาดเลยนะ เป็นยังไงบ้าง สวยๆแบบนี้นะ นี่ ล้อ สวยๆเลย กันชนหลังครบ กันชนหลังพร้อมและไม่มีรอยบุบรอยชนรอยอะไรมาเลย สัญลักษณ์โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย ไฟท้ายด้านหลังนะ เป็นแบบ LED แบบนี้นะ มีกล้องถอยหลังเป็นแบบ built-in มาจากโรงงานแล้วนะครับ รายละเอียดโลโก้นี่ 3,000 ตัว Z Prestige นะ เป็นเครื่องยนต์ DDI เดี๋ยวเราดูในส่วนของ Mac Liner กัน มาต่อกันที่ในส่วนของ Mac Liner เลยนี่ คันนี้ได้เป็น liner แท้เดิมจากโรงงานเป็น liner ศูนย์ Isuzu เลยก็จะเห็นแค่คราบเลอะอย่างเดียวตัวนี้เนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นรถไม่ได้ติดหลังคามานะ นี่ รถไม่เคยติดหลังคามา liner เดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยแล้วดูตัว เม็ดอาร์ตนะ ดูรอยซีลรอยตะเข็บทุกอย่างนะ ไม่มีผุนี่ดูกล้าเปิดให้ดูแบบนี้เลย นี่คือรถยังไม่ปรับสภาพทำความสะอาดเสาอากาศได้แบบครีบฉลาม และมีเป็นกระจกไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ก่อนที่จะไปในส่วนของห้องเครื่องเรามาดูในฝั่งคนขับกันก่อนเนี่ยมือเปิดเนี่ยเป็น Smart Entry แบบนี้นะ สามารถเปิดล็อกปิดล็อกได้จากตัวปุ่มสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะครับ มาในส่วนของฝั่งคนขับนะนี่ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะ ตัวนี้เนี่ยเบาะต้องบอกว่าตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะรถเพิ่งเข้ามายังไม่ปรับสภาพเลยคือหลักๆ เนี่ย จะมีบาดแผลแค่เบาะคนนั่งอย่างเดียวนี่แต่ดูตะเข็บด้านข้างนี้เห็นปะไม่ได้แบบนั่นนะคือตรงเนี้ยเหมือนขึ้นลงอะ่ะ ด้วยการที่แบบเราเอียงตัวลงมันเบาะตรงนี้มันจะกินกว่าชาวบ้านเขาเลย นะครับ และวิทดูออปชันนะ มีระบบกันลื่นไหลตัวนี้เนี่ยมีการช่วยลงเขาด้วย กระจกมองข้างเป็นพับปรับไฟฟ้า และตัวนี้เนี่ยมีโหมด auto stop ให้พร้อมเลยนะครับ อ่ะแผงควบคุมไฟฟ้าก่อนเลย นี่ดูแผงควบคุมไฟฟ้านะ เป็น piano black แบบนี้กระจกไฟฟ้า4บาน central lock พร้อมมือเปิดเป็นโครเมียม ตัดด้วย piano black แบบนี้หุ้มด้วยเบาะหนัง นี่กุญแจเป็น smart keyless แบบนี้ แต่ต้องบอกว่าคันนี้รถปลดระวังหน่วยงานนะ หน่วยงานไหนดูจากโลโก้เอานะ นี่ รถมาจากหน่วยงานนี้เลย ดูไว้เป็นรถ service อย่างเดียว อ่ะ มาดูในส่วนของออปชันพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นพวงมาลัย power full multi function เลยนะ มีควบคุมวิทยุเครื่องเสียง สามารถรับสายโทรศัพท์ได้ เป็น cruise control ด้วย และดู อ่ะ ขึ้นไปดูในส่วนของตัวรถเลย คันนี้ไมล์วิ่งเท่านี้ 71,500 กว่ากิโลเท่านั้น ช้าอดหมดนะจ๊ะ ไมล์น้อยๆ แบบนี้ คลัตช์สภาพเข้ามาเลย เป็นตัวท็อปมี Navigator ให้ Engine Start ตัวนี้ และรองรับ CD MP3 ทุกอย่างครบหมด ฟังก์ชันดูหน้า Home และตัวนี้ได้เป็น Air Digital แบบนี้ เกียร์ Auto พร้อมนะครับ ใครที่สนใจนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ ต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องเลยนะครับ นี่ดูฝากระโปรงนะ ฉนวนกันความร้อนทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย และดูพี่ดูตามรอยซีลหัวน็อตรอยอาร์ค โลโก้สัญลักษณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยสติกเกอร์นะ และดูตามโครงสร้างหัวน็อตนี่ พี่ดูหัวน็อตไม่มีขันไม่มีขยับดูตามซอกได้เลยนะ รอยซีลรอยตะเข็บทุกอย่างเดิมๆหมดเลย เครื่องเดินเสียงเรียบนิ่งมากเสียงนุ่มสุดๆสตาร์ทชึ่งเดียวแล้วดูเพจ รอยแต้ม QC โรงงานดูหัวน็อตที่ไฟ รอยแต้ม QC ทุกอย่างรถได้ รอยซีลนี่ดู รอยตะเข็บนะ หัวน็อตตามซอกตามหลืบทุกอย่างเนี่ยโครงสร้างสวยๆเลย รอยแต้ม QC โรงงานทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนหมดเลย ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่อง Isuzu ตัวนี้นะ เครื่อง DDI สายพานเดินเครื่องเรียบนิ่งทุกอย่างโครงสร้างสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่และดูเบรก ABS พร้อม ฝากระโปรงดูหัวน็อตซ้ายขวานะ ได้รถสวยๆ แบบนี้ไมล์70,000 โลนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว Isuzu D-Max 4 ประตูคันนี้นะสำหรับตัวนี้นะพยายามอีกทีว่าได้เป็นตัว 3.0 Z p e t e นะ เป็นตัว Highlander ยกสูง 4 ประตูเกียร์ Auto ปี 2018 ไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ใครที่สนใจนะ ราคาแพรเปิดขายอยู่ที่ 539,000 บาทนะครับ รายละเอียดดีพร้อมน่าใช้เป็นรถปลดระวังหน่วยงาน รถสำรอง ไม่มีบรรทุกหนักพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมแน่นอนการันตีโครงสร้างเลย อันนี้คือรถเพิ่งเข้าใหม่ย้ำยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย ราคา 539,000 บาท เครดิตดี จัดไฟแนนซ์ได้เต็มแบบฟรีดาวน์นะครับ ใครสนใจก็ทักหาแพรได้เลยนะ 0819391844 วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณนะครับ